สิ่งที่เราควรจะยึดถือเป็นอันดับแรกก็คือความไม่ยึดถือ คำนี้บางคำบางครั้งบางคนบอกว่ามันง่ายนะการไม่ยึดถือเนี่ยเราบอกว่าไม่ยึดไม่ยึดก็ปล่อยแค่นี้ แต่จริงๆแล้วในอารมณ์เนื้อความในการปฏิบัติเราต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอารมณ์ที่มันเกิดในปัจจุบัน หลวงปู่หลวงพ่อท่านเคยบอกว่าการนึกถึงว่าเราจะต้องตายเนี่ย มันนึกง่ายแต่หมายความว่าความตายที่เรานึกถึงเนี่ยมันต้องได้อารมณ์ในสิ่งที่เรานึกถึงนั้นด้วยว่าเราจะตายแล้วเป็นอย่างไร เพราะว่าปกติแล้วเมื่อเราเกิดความรู้สึกถึงความตายแล้วท่านบอกว่าความตายนั้นก็เหมือนกับอนัตตาคือความไม่มีอยู่ เราลองมองดูซิว่าถ้าเราณวันหนึ่งเราต้องตายจากโลกนี้ไปหรือว่าทุกๆคนตายจากโลกนี้ไปเราจะรู้สึกอย่างไรอารมณ์ใจตรงนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะมาน้อมนึกถึงเสียว่าเรายอมรับความเป็นจริงเบื้องต้นนั้นได้ไหม ดังนั้นสิ่งที่เราจะน้อมรับถึงความตายหรือความอนัตตาในความไม่มีนั้นหมายความว่า อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างง่ายๆบางคนที่เขากำลังรับกรรมบางอย่างอยู่ อย่างเช่นมีคนเดินมาด่ามาว่า มาทำอะไรก็ตามทำให้เขารู้สึกแย่รู้สึกที่จะสามารถที่จะคิดโต้ตอบหรือโกรธตอบได้ในขณะวินาทีนั้นก็ตาม อารมณ์ตรงนี้แหละครับสิ่งที่เรานึกถึงความตายเนี่ย เราเอามาช่วยปัญญาตรงนี้เราเอามาช่วยได้หรือเปล่า เรามองเห็นตามความเป็นจริงไหมถ้าสมมติว่าเรามองเห็นตามความเป็นจริงเราจะเห็นว่าจิตทุกๆดวง ในโลกใบนี้ที่เกิดในวัฏฏะสงสารนี้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ มีใครบ้างไหมครับที่อยากจะทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ มีใครบ้างไหมครับที่อยากจะเบียดเบียนคนอื่น มีใครบ้างไหมที่อยากจะไปด่าไปว่าทำให้คนอื่นเจ็บคนอื่นแค้นหรือต้องไปสร้างศัตรูให้กับตัวเองเราก็ต้องมองย้อนกลับมาถามตัวเราเองว่าสิ่งที่เขาทำกับเรานั้นน่ะ มันเป็นเขาอยากจะทำจริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าสมมติว่าคนที่เริ่มทรงอารมณ์ได้แล้วนั้นท่านจะมองเห็นตามความเป็นจริงว่าจิตทุกๆดวงต่างถูกอกุศลกรรมคือกรรมเป็นตัวที่เป็นเหตุทำให้จิตของเขาน่ะต้องคิดแบบนั้นต้องพูดแบบนั้นต้องกระทำแบบนั้นกับเราซึ่งมันเป็นอกุศลกรรมที่ส่งผลแก่จิตเขาและเป็นกรรมของเราที่เราต้องรับ